สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่าน ก็ตอนนี้คุณกลับมากับ Soulmask EP ที่ไม่ใช่ มันไม่ได้ EP ที่อะไรกันแล้วแหละ EP <laughs> ที่ผมทำล่าสุด โอ้โห มัน1ปีที่แล้วแล้วอะ เราจะกลับมาใน Soulmask ซีซั่น2 EP ที่1 เย้ ตบมือ <laughs> เหี้ยในที่สุดก็กลับมาทำ Soulmask นะฮะ เนื่องจาก Soulmask เนี่ยมันมี DLC อัปเดตมาใหม่ฮะที่ช่วงที่ผมหายไปเนี่ย มันมี DLC อัปเดตมาเยอะมากพอสมควรนะ และ DLC ที่ทำให้ผมอยากมาเล่นเลยเนี่ยคือไอ้ DLC ที่เป็น จีนๆนะฮะ ไอ้ Golden อะไรพวกเนี้ยหน้ากากทองคำอะไรพวกนี้จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะฮะ ป่ะ แต่ซีซั่น2เนี่ย เราจะไม่ได้ผจญภัยคนเดียวนะ เดี๋ยวผมจะมีน้องผม มาเล่นด้วย ความมันคูณ2คูณ2ไปแต่ขอเราสร้างตัวละครกันก่อนแล้วกัน มาซีซั่นแรกเราเล่นตัวผู้ชายไปแล้วนะฮะ มาซีซั่นนี้ผมจะเล่นตัวผู้หญิง ดีกว่า เพราะว่าในซีซั่น2เนี่ย มันจะไม่ได้มีแค่ DLC ที่ผม มัน add มานะฮะ มันจะมีทางด้านของเวิร์กช็อปนั่นคือ mod ด้วยนะฮะ ผมลง mod มา อย่างเช่นแบบว่า mod ที่เราสามารถไป tame หรือบังคับทาสจับอะไรพวกนี้บอสได้นะฮะ ตัวเกมจริงๆมันไม่มีนะ แต่ mod นี้ทำได้ เพราะฉะนั้นป่ะโหลด ขออนุญาตสร้างตัวละครก่อน คนไทยหัวใจสคริปต์ เรา นี่พอละ โอเคเราบาดเจ็บกับการนี้มา หนีมาจากเผ่าที่เราโดนจับมานะฮะ เผ่าค้าทาส เราจะมาเลือกหน้ากากกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อขุมทรัพย์แห่งบัลลังก์ ขุมทรัพย์ของหน้ากาก ครั้งนี้ซีซั่นที่แล้วเราเล่นหน้ากากที่เป็น starter ของเราเป็นหน้ากากอินซีนะฮะ เป็นลิสไป ครั้งนี้ผมอยากจะเล่นหน้ากากนี้ดีกว่ามาฮะ เอ๊ะหรือจะเล่นหน้ากากเดิมหรือว่าหน้ากากอินซีอะแต่เป็นหน้ากากแดงไง <laughs> อินซีแดงอะ อาจารย์แดงอะ
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์
มาฮะตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วฮะ แล้วตัวนี้ไอโมซากำลังจอยเซิร์ฟเวอร์มาอยู่
กำลังสร้างตัว สร้างเนื้อสร้างตัว
สิ่งแรกที่เรามาคือเก็บไม้นะฮะ ตอนนี้ผมปรับเซิร์ฟเวอร์มาคูณ3นะฮะ น่าจะใช้ชีวิตการง่ายขึ้นในช่วงต้นเกม เพราะเรามีพื้นฐานจากการเล่นมาในซีซั่นแรกแล้ว ตอนนี้เรามาต่อซีซั่น2ไง เป็นไง ตัวเอโมสามไม่มีอะ ช่างแม่งมัน ให้มันเรียนรู้เอง
คนเราสามารถเรียนรู้กันได้โดยการที่พี่ไอเล่นยังไง
เล่นตามใช่ไหม
เจ๋งปะล่ะจริง
จริง
สร้างแคนหน่อยครับผมขอเข้าไปหน่อยครับ ผมอยากเป็นเด็กข้างไข่ครับผม
เนี่ย ตัวเลี้ยวเนี่ยผมก็กดข้ามมาเลยนะฮะ ไม่สนว่าเราเล่นมาซีซั่นแรกแล้ว หรือมันมีอัปเดตอะไรมา ไม่สนนะฮะ เรียนรู้กันหน้างาน
Apply Joy จอยนะครับอนุญาตหน่อยฮะสุดหล่อ ขอบคุณครับ โอ้อยู่ใกล้ๆกันเลย
วิ่งไปหาไอ้โมซัสก่อนเลย
งี้ รีบไปหาที่สร้างบ้านกันเลยผมตามไป
ตั้งที่ไหนอ่ะ
สร้างที่เดิมก็ได้ ดูทรงแล้วดีสุดละโซนนั้นอะ
ที่มีบ้าน2จุดอ่ะ
งั้นไปจุดใหม่แล้วกัน
เหี้ย
เปลี่ยนแปลงบ้าง
เฮ้ยผมเหี้ยพี่มีนิสัยเพิ่มอีกแล้วไอ้เหี้ยอันเดิมเลย <laughs>
เหมือนกัน มันได้มาจากอันเก่าเหรอ หรือว่ามันเป็น stat เริ่มต้นของ patch ใหม่
ไม่รู้ ตอนนี้พี่เฮียอะไรล่ะ พี่เล่นมันไม่มี ปกติเนี่ย ไอ้พวกเทรดนิสัยเราเนี่ย มันจะไม่สามารถอัพในตัวละครหลักเราได้นะ เราต้องไปก๊อป trait ที่เราไปจับพวกทหารหรือทาสมาเนี่ย แล้วเราต้องเข้าสู่ในช่วงไอ้อะไรวะ เข้ากล่อง mystery อะไรของมันอะ เพื่อก๊อป trait ของมันมา แล้วเราก็มายัดในตัวเรา แต่นี้แม่ง เด้งเข้ามาเองเลย เวลาเราทำอะไรซ้ำๆวะ นี่สกายริม สกายริม เฮ้ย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 
อะไรพี่
กูกะกินามู โดนหมาใน
เอียง
เนี่ยหมาในอ่ะ โอ้ยพี่ได้หอกทองมาว่ะ
เกียร์หอกทอง
โกลเด้นสเปียร์ไม้
ผมได้แค่
นี่ นีโอไนดัส
นี้แก่
นีโอไนดัส นีโอไนดัส
นี่ผมยังไม่มีอาวุธเลย อุ้ย
นีโอไนดัส
พี่ครับอาวุธแล้วเหรอ
<laughs> เลเวลกูอัพรัวๆเลยเว้ยเฮียกูตั้งค่าโคตร broken เลย <laughs> กูปาหอกทีกู level up ทีเฮีย
จริง
<laughs> เพื่อความสนุกที่มาเร็วมากขึ้นไง EP แรกจะไม่ต้องวิ่งวนในการหา จุดตั้งหำ EP แรกมา
อังฮะ
จุดนั้นเป็นจุดที่พี่ชอบมาก เพราะมันมีทั้ง มันจะได้เดินไปหาแบบ tame พวก ชนเผ่าอะไรพวกนี้ได้ง่ายกว่า แล้วก็ มันจะมีเคตรงนั้นเกิดมา แล้วก็จะมีคาปิบาร่า เราก็ไม่สามารถลากคาปิบาร่ากับพวกไก่งวงมาทำฟาร์มได้เลย
ไปดิโอ้โห
อุ้ย
สวัสดีครับ เราพอจะรู้จักกันหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะไม่รู้จักกันนะ
ลีโอไนดัส โอ้
ขอดูกล่องหน่อยครับ มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า อืม น่าสนใจ น่าสนใจ
โดยหมด ไป
เชี่ยวชมรมคนหัวขาวว่ะ คนแก่ ทำงานหนักเลย
นี่คือสัญลักษณ์ของการเป็นผู้นำไง
เอ๊ะ
เฮ้ยปีนได้ด้วยเหรอ ปึ๊บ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 
เหี้ยคนป่าเรียนรู้
กูตากินโมนี่มันสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ปกติมันปีนไม่ได้นะเว้ยโมทัด
มันปีนได้ไงวะ
เอ้ยหรือปีนได้วะเหี้ยกูจำไม่ได้แล้ววะ เหี้ย คนในยุคดึกดำบรรพ์นะมือมันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอวะสามารถปีนผาได้
แต่นี้ก็สวยนะ มีน้ำ มีหิน มีต้นไม้
มีน้ำมีปลา
ข้าว มีเคลด้วย โอ้โห ของดี
เออนี่ไงเหี้ยตรงนี้มีเคเต็มเลย
ไป ตรงนี้แหละ ตรงนี้ใช่ไหมพี่
เฮ้ยตรงนี้มันจุดบ้านกูเหมือนเดิมเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ตรงนี้ ไปเลย
ในซีซั่นแรกๆย้อนรอยซีซั่นแรกนะผมเคย บ้านหลังที่สองของผมก็คือตรงนี้เลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงนี้เหมือนเดิม
เขาเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว พวกเรามาเด็ดกระเจียวอะ
เออ เดี๋ยวก็เจียวข้าศึกไอ้เหี้ย เห็นไหมเออเราต้องการเคฮะ ในการทำเครื่องปั้นดินเผาเกมนี้นะถ้าคุณอยากจะกินข้าวคุณต้องมีจานด้วยถ้าคุณอยากจะกินน้ำแบบซุปโกโก้อะไรพวกเนี้ยคุณก็ต้องมีแก้วอีก แล้วเราต้องทำเครื่องปั้นดินเผานะ เพื่อมาเป็นภาชนะไม่งั้นนะ กินไม่ได้ เนี่ยคนป่ามีอารยธรรม
จริง ไปเลยอาวุธของฉัน
ฟิวซาบาลู เนี่ยมีคนมาขออยู่ด้วย ดูหน้ามันหน่อยดิ
เรสซอส เรสซอส หนังไม่พอ
โอเคอะ ตอนนี้ผมมี พลาด1คนละ เขาจะมาขออยู่เผาด้วยนะเวลาเราวาง แคมป์ไฟ แคมป์ไฟ ไหนผมขอดูเทรดเขาหน่อยดิ ลักษณะนิสัยของเขา ใช้ได้ไหมโอ้โหไม่มีเฮียอะไรเลยเฮีย <laughs> โอเคถือว่าเป็นท่าต้นเกมไป ดูที่เขามีอะไรมาบ้างเอ้ยผมอยากรู้ว่าลักษณะนิสัยมันสามารถเพิ่มได้ไหมอย่างเช่นแบบว่าผมอยากให้เขา ตัดไม้เยอะ
เฮ้ย
เด็กเหอของ โอเคฮะเราจะมา เซตงานของ คนในเผ่ากันนะฮะอย่างเช่นคนนี้ ผมอยากให้เธอคนนี้ไปทำงานแบบ ง่ายๆอย่างเช่นเป็นงานฟาร์มพวกทรัพยากรผมอยากให้เขาไป ฟาร์ม ถางหญ้า ผมต้องการสัก 2,000 ใส่ในกล่อง ไปเลยไอ้หนู นี่เคยเห็นเด็กเห่ออาวุธใหม่ปะเหี้ยโคตรทุเรศ
ลองอาวุธหน่อยไม่ได้หรอ ผิดอะไรนี่
ได้แฮนเดดมาแล้ว
ผิดให้ครับ
บอกลาอาวุธยุค
หิน
ไม้ได้เลยเพราะเราจะใช้อาวุธยุคกระดูกแล้ว
สู่เออ รู้เลยนะกระดูกเหรอ
อาวุธกระดูก กูไปโคตรไววะไรเฮียกูข้ามหินไปเลยอะ
ไว้ จริง ผมก็กำลังหากระดูกอยู่
Building Workshop เฮียกูต้องค้าใน Building Workshop แล้ว Building Workshop มันอยู่ไหนวะน้อง ว้าว
อะไรอ่ะ
จีสัตว์
อืมเดี๋ยวผมทำให้
ต้องการ Hardwood Handed ว่ะ
อ่ะทำให้แล้วพี่จัดการเลย
Hardwood Handed ไอสัตว์
hardwood ใช้เด็ดไหมมันใช้ wood ธรรมดา hardwood ผมทำให้แล้ว
ธรรมดาเฮียอะไรก็กูใช้อาวุธ กระดูก
อ๋อผมไม่ได้ใส่ไว้ในนี้นี่หว่า โอ้ยเหี้ยเอาไปหมดเลยวะ
ยันขอเลือก
เชลสัตว์ทำให้เหี้ยจัง
แล้วใครเป็นคนตัดไม้100 มาไอ้เหี้ยแล้วใครเป็นคนตัดไม้100มายัดใส่ในนั้นไอ้สัตว์
ขโมยเหี้ยจัง ผมก็ตัดเหมือนกันเถอะผมตัดอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยตอนที่มึงลำดาบอยู่เหี้ยกูตัดต้นไม้ตรงนี้โล่งแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห ตอนที่พี่ไอ้ นั่งยืน AFK อยู่ผมก็ตัดจะโล่งอ่ะพี่โอ้โห
AFK ตรงไหนวะหมายถึงเซิร์ฟไหนไอ้สัตว์กูหมายถึงเซิร์ฟนี้ดิไอ้เบือก
ยังไงล่ะผมเห็นพี่นั้นนะ ก็เซิร์ฟนี้แหละ พาไปเร็วดิโอ้โห ขอ เลือกครับ
อุ้ย หายหน้าในนัสกี โอ้โห ได้ epic เต็มเลยว่ะ
โอ้ชิต
วุซี่แอโร่ วุซี่แอโร่หัวทิ่มเลย วุซี่แอโร่โอ้ อยู่นิ่งๆไอ้แห้ง
รูปประกอบมาแล้ว
ที่มันดอกกด ไปซะไร้ความปราณี
ยิง
ปราณีแค่ชื่อแม่เพื่อน
จริง
ปลดล็อกหน้ากาก
ปลดล็อกด้วยเฮนชิน ดึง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 
เป็นเหี้ยเลย
แล้วเบสกับซอนี่ต่างกันยังไงวะ
เบรกก็เบรกไงซ้อนก็ซ้อนไง
ครับ มัน
งงเลยวะ
ซอสนี่คือเกรดซอสใช่ไหมเลดนี่คือ
ชิบหายแล้วมาศาสตร์เชือกนี้เราทำไม่ได้วะเราไม่สามารถทำชุดเกราะ นี่ได้ เราต้องไปหาฝ้ายก่อนวะ
เราก็รู้ที่ตั้งฝ้ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ แต่ยังไม่พร้อม
ผมก็รู้ที่นี่ แต่ผมพร้อมป่ะ
นะเนื่องจากตอนนี้ผมยังไม่สามารถ เราไปสูงสุดได้แค่ armor ของเซตของไฟเบอร์นะฮะ แต่อาวุธเนี่ยเราไปอาวุธกระดูกแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปจากอะไรไอ้เหี้ยติดอ่าง ผมไปหาจับธาตุเพิ่มก่อนดีกว่า โอเคคลิปนี้มา ในตั้งหามเปิดคลิปทำอาวุธกระดูก แล้วก็ได้ธาตุเลยไปเราไปจับ ธาตุกันดีกว่าตอนนี้เราสบายๆแล้ว ชิวๆ
นี่ไงตรงนี้พี่ด้านหลังบ้านเลยเนี่ย
ถ้าเลเวลน้อยไม่ไป
จริง เก็บของ
อยากได้ธาตุที่เลเวลเยอะกว่าผม สัก10 up หรือไม่ก็20ไปเลยหมาปู ไอ้เหี้ย one shot <laughs> ตายเลย come on ไอ้หนู เตะตัดขา ป่าทองน้อย
นะครับพ่นไฟ
come on ปาดเสย สะบัดทิ้ง ท่าที่คุณเคยโอ้ตรงนี้มีอัลปาก้าด้วยนี่หว่า โอ้ยนอกจากเราไม่ได้ทานว่ะแต่กูได้อัลปาก้ามาแทน
อ๋อ ฮีนิ่งฟรุตชิบหายแล้วทำไงเนี่ย
โอเคนะฮะในเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเราไปเปิดแผนที่กันดีกว่ามันจะมีชนเผ่าที่เผ่าสำรวจฮะเป็นเผ่าสเกลอะไรพวกนี้ ถ้าเราไปดูดวิญญาณ ใช้หน้ากากในการดูดความรู้ของมันมา เราจะเปิดแมป
เดี๋ยวผมทำอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับ การนั้นรอ
เหี้ยทำตัวมีประโยชน์หน่อยดิ
ยิงแน่นอน หนัง10 อัน แล้วก็แทงอีก บึ้มบึ้ม ตัดอะไร กินล็อก เฮ้ยพี่ไอ้ไม่จะไปนั้นแล้วเหรอ
ดูด ได้แล้วเปิดแมปยัง อ้าว อ้าวเหี้ยขี้โม้ไอสัตว์
ด้วยดีไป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 ด้วยดี
ไม่ไป
เฮ้ย ไปด้วยดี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 
พุสซี่แอโร่ โอ้โอ้โอ้ อย่า เปิดแผนที่ไปที่เรียบร้อยวู้ฮู้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้แผนที่มีบอกเลยเหรอว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง
มันคือเปิดแผนที่
เฮ้ยเดี๋ยว กด M ดูดิ
ผมไม่เปิดเลยดิ
นี่ทำไมของกูเปิดแล้ววะมันบอกเลยว่ามันมีแร่ตรงไหนบ้างเนี่ยหรือแบบมันเอามาจากที่พี่เคยเล่นมาวะพี่เลยรู้แบบตรงไหนมีที่อะไรบ้างเปิดหมดเลย
เดี๋ยวผมลองเดินลองไปที่เดียวกับพี่
น้องสาว
อยากเลี้ยงเสือแล้วว่าอยากได้เสือ EP หน้าขอเสือได้ไหมครับ
จะดาบ
พี่ครับพี่ครับขอเสือได้ไหมครับ
ชักอาบไอ้เหี้ยเล่นเกมเองดิโอเคผมได้ทาส
ผมเป็นเด็ก
คนใหม่มาแล้วตุ๊กตาตัวใหม่เหี้ยกันเลยจะเอากลับบ้านก่อน
เหี้ยจากัว เฮ้ย อ๋อจากัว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 
มึงเดินไปไหนวะมึงเดินไปเจอจากัวเลยเหรอไอสัตว์
เรียบร้อยตายไปซะรวก
มึงเดินไปตรงนั้นทำไมไอ้เบื้อก ลูกตาใกล้ๆของมึงไงไอ้เหี้ยใกล้ๆตรงนั้นที่กูเดินมา มึงจะเดินไปไหน
ก็มันไม่มีคน มันไม่มีคนเกิดแล้วไง
มันก็รอดีมึงก็รอดีมึงจะเดินไปเปิดตรงนั้นทำมีอะไรตรงนั้นมันเหี้ยอีกเลเวลนึงไอ้เบื้อก
จริงเหรอ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ แต่ผมรอดอ่ะผมเก่งเนี่ยผมฆ่าจากัวได้ด้วย
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยมึงมีอาวุธไงที่กูค้าให้ไงไอ้เหี้ย
คุณเรียก แน่นอน
ผมเจอแก๊งสาวสามซ่าว่ะ
สาวสามซ่าวะ เฮียสาวสามซ่า สาวสามซ่า ซ่าสามสาว
โอ้ย
อะไรวะ
โอ้ แข็งแกร่ง เหี้ยกดมั่วหมดเลยเหี้ยกลัว อุ้ยถึกมากถึกมาก
เกิดยัง ไม่เกิดอ่ะ
ถอย เนี่ยอันนี้เป็นจากมอดนะเนี่ย โคตรเก่งอ่ะแต่ละคนอ่ะเวล2เองอ่ะแต่เอากูเกือบตายแล้วอ่ะ โอ้โอ้โอ้ มีท่าใหม่ด้วยเหรอ โอเคจับ โอ้ ผมได้ตุ๊กตาตัวใหม่แล้ว ตอนนี้ผมได้ทาสคนใหม่มานะฮะน่าจะเก่งน่าดูแต่เลเวลน้อยนะเลเวล2แต่อึดมากนะฮะ ซึ่งเขาเป็น ABC มาจาก mod นะประมาณจาก mod จีน mod หนึ่งนะฮะ ผมว่า <laughs> ได้ทาสคนโปรดแล้วอะ
ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์
ตอนนี้ผมจะเดินมาถึงแคมป์ของเราแล้วฮะฐานที่มั่นของเราในอนาคต ผมจะสร้างบ้านอะไรพวกนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะฮะตอนนี้ยังเป็นโล่งๆไปก่อนนะฮะโมซาร์ทแม่งมัวแต่ไปลำดาบอยู่นะฮะไม่ช่วยกันตัดไม้เลยเหนื่อยฮะ
ไม่ตัดไม้ตรงไหนโอ้โหก็ตัดตั้งเยอะ
ไหนอะไหนไหนไหนอะ
ตัดจนเวลสาม
ไหนอะไหนอะ
ก็ใส่กล่องไปแล้วอ่ะ
อย่างยี่โมมาขี้โม้ไอ้เหี้ยกูใช้ธาตุกูไปตัดเถอะ
โอ้
ตอนนี้ฮะเราก็เอาธาตุโอ้ตอนนี้เขา เด้งมาที่300แล้วเราต้องหาข้าวให้เขากินนะฮะ
เกิดแล้วยังเกิดแล้วมั้ง
โมซาร์ทไม่ยอมทำมาหากินเลยยังมัวแต่เดินเล่นอยู่คุย เฮียผมสามารถ recruit คนนี้ได้ เขาเป็น master warrior เลยเหรอ
อุ้ยโอ้โหตายเลยเหรอแรงเกินกู
ตอนนี้ผมก็ได้ทาสคนโปรดแล้วแนวนี้ เราไปดู trait กันหน่อยสิ โอ้โห เป็น fighter โอ้โหนี่มัน trait ของพวก fighter เลยนี่หว่า ขนาดพวก great sword เหรอ กับ hammer dual blade เฮ้ยผมได้ทาสคนโปรดแล้วว่ะ <laughs> ยิ่งต่อสู้ เขาจะได้รับความเสียหายน้อยลง 50% เหรอ ถ้าเป็นในฐานะ companion อ๋อ เก่งไอสัตว์ โอเค ตอนนี้เป็น Weapon Master ด้วยโมซาร์ท Weapon Master ว่ะ
เวปอนมาสเตอร์ว่ะ
โอเคนะฮะสำหรับ Soulmask EP 1 ซีซั่นที่ 2 นะฮะ เป็นไงชอบหรือเปล่า คลิปนี้ก็ มาเร็วไปเร็วนะฮะ คูณ EXP ยับยับ คูณของยับยับนะฮะ ปกติเนี่ย EP แรกเขาไม่น่าจะมีอะไรฮะ แต่พวกผมเนี่ยไปละ แม่งแบบรีบอะ <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำเกมอะไร ทำ Soulmask หรือเปล่าหรือทำเกมอื่น กดติดตามด้วยนะครับ เอ้ยอย่าลืมกด Super Chat ให้ผมด้วย ช่วงนี้ร้อนเงิน โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย Subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่ม แต่เห็นแล้วมันชื่นใจ